สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนิกาสมใจมิตร รหัส หกสามสี่เก้าหนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า วันนี้จะพามาทำความรู้จักกับขนมไทยกันนะคะ ขนมไทยเป็นขนมที่อยู่คู่กับคนไทยมาเป็นเวลานาน ดั้งเดิมจะมีเพียงแป้ง น้ำตาล กะทิ เป็นส่วนผสมเท่านั้น เมื่อมีการรับอิทธิพลจากขนมต่างชาติ ก็ทำให้ขนมไทยมีไข่เป็นส่วนผสมด้วย ปัจจุบันขนมไทยที่มีมาแต่โบราณค่อยๆเลือนหายไป จนเด็กรุ่นใหม่แทบจะไม่รู้จักแล้ว เรามาทำความรู้จักกับขนมไทยที่น่าจดจำกันเถอะ ขนมน้ำดอกไม้ เป็นขนมไทยโบราณที่มีทั้งความหอมและหวานสีสันน่าทาน ปัจจุบันที่ยังมีขายอยู่ก็ยากที่จะหาสูตรโบราณที่หอมหวานแท้จริงได้แล้ว ขนมพวงแสม ใช้ในพิธีแต่งงานให้ความหมายแทนเสาบ้านเสาเรือนเพื่อให้คู่บ่าวสาวอยู่กันอย่างยั่งยืนและร่ำรวย ลักษณะคล้ายทองม้วนแต่มีรสชาติหวานของน้ำตาลมากกว่า ขนมพระพาย ทำจากแป้งข้าวเหนียวหุ้มไส้ถั่วกวน ให้ความหมายถึงความรักที่เหนียวแน่นในพิธีแต่งงานโบราณ ซึ่งปัจจุบันไม่ค่อยได้เห็นแล้ว ขนมหันตรา เป็นขนมโบราณที่ใช้ในงานหมั้น แสดงถึงการจองหญิงสาว มีลักษณะคล้ายตาข่ายหุ้มไส้ที่ทำจากไส้ถั่วเขียวกวน ขนมสำปันนี โบราณนิยมใช้ในพิธีแต่งงาน ได้รับอิทธิพลจากโปรตุเกสพร้อมๆกับขนมตระกูลทอง มีรูปร่างหลายแบบแล้วแต่คนทำ ขนมบุหลันดั้นเมฆ เป็นขนมชาววังที่คนไทยไม่ค่อยรู้จักนัก เพราะไม่มีขายทั่วไป น้ำดอกอัญชันทำให้มีกลิ่นหอมหวานและสีสันที่สวยงาม ขนมพันตอง มีสองส่วนคือส่วนของไส้ทำจากมะพร้าวกับน้ำตาลปี๊บปั้นเป็นก้อนกลม และส่วนของหัวกะทิ เวลาทานต้องทานคู่กันจะได้รสชาติอร่อยกลมกล่อม ขนมเกสรชมพู่ ขนมไทยโบราณที่ทำจากมะพร้าวขูด มีรสชาติหวานเป็นเอกลักษณ์ ปัจจุบันไม่ค่อยนิยมทำ จึงทำให้สูตรดั้งเดิมค่อยๆเลือนหายไป ขนมโคกะทิ หรืออีกชื่อหนึ่งคือโคหัวล้าน ขนมไทยโบราณที่ใช้แป้งข้าวเหนียวปั้นเป็นก้อนกลม สอดไส้ถั่วหรือมะพร้าวราดด้วยน้ำกะทิใบเตย จะได้รสชาติหวานมันหอมหวน ขนมเรไร มีสีสันน่ารับประทาน อีกทั้งยังมีกลิ่นหอม ขั้นตอนการทำจะต้องปราณีต คนโบราณจึงมักตั้งชื่อลูกสาวว่าเรไร ให้สวยงามและประณีตดั่งขนมเรไร ขนมสามเกลอ เป็นขนมเสี่ยงทายในพิธีแต่งงาน ขณะที่ทอดถ้าขนมยังติดกันทั้งสามลูก หมายความว่าคู่บ่าวสาวที่แต่งงานจะอยู่ด้วยดี จนตลอดจนมีลูก ขนมตะลุ่ม เป็นขนมไทยโบราณมาก ขนมมีสองส่วน คือ ส่วนของหน้าขนมที่มีสีเหลือง และส่วนตัวขนมที่มีสีขาว ซึ่งทำจากแป้งหลายชนิดผสมกัน จึงไม่นิยมทำกันทั่วไปนัก ขนมหม้อตาล เมื่อใช้ในพิธีแต่งงานเรียกว่า หม้อเงิน หม้อทอง ขั้นตอนการทำต้องใช้ความพิถีพิถัน จึงหาผู้สืบทอดได้ยากในปัจจุบัน นอกจากขนมไทยน่าจดจำแล้ว ยังมีขนมอีกเก้าอย่างที่ควรรู้จัก นั่นคือขนมไทยมงคลเก้าอย่าง ขนมทองหยิบ ลักษณะคล้ายดอกไม้สีทอง ใช้ประกอบพิธีมงคล ให้ความหมายถึงการหยิบจับการงานสิ่งใดก็จะเกิดความมั่งคั่งร่ำรวย ขนมทองหยอด ใช้ประกอบพิธีมงคล หรือมอบเป็นของขวัญในโอกาสสำคัญ แทนคำอวยพรให้ร่ำรวยมีเงินทอง ประดุจให้ทองคำ ขนมฝอยทอง ลักษณะเป็นเส้นใช้ในงานมงคลสมรส ถือเคล็ดกันว่าห้ามตัดเส้นขนมให้สั้น อันหมายถึงการครองชีวิตคู่จะได้รักกันยืนยาว ขนมชั้น มีลักษณะเป็นแผ่นซ้อนกันเก้าชั้น คนไทยโบราณเชื่อกันว่าเลขเก้าเป็นเลขสิริมงคล หมายถึงความเจริญก้าวหน้าเลื่อนยศถาตำแหน่ง บรรดาศักดิ์ให้สูงยิ่งๆขึ้นไป ขนมทองเอก มีลักษณะสง่างามโดดเด่น เมื่อใช้มอบเป็นของขวัญงานฉลองการเลื่อนยศ เลื่อนตำแหน่งเปรียบเสมือนคำอวยพรให้เป็นที่หนึ่งนั่นเอง ขนมเม็ดขนุน มีความเชื่อกันว่าชื่อเม็ดขนุนเป็นสิริมงคล ช่วยให้มีคนสนับสนุนหน้าที่การงานหรือกิจการต่างๆที่ได้กระทำอยู่ ขนมจ่ามงกุฎ มีขั้นตอนการทำที่ซับซ้อน จึงนิยมใช้ประกอบพิธีการที่สำคัญจริงๆ ซึ่งให้ความหมายถึงความมีเกียรติยศสูงส่งหรือถือเป็นการอวยพรให้มีความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน ขนมถ้วยฟู หมายถึงความเจริญรุ่งเรือง เฟื่องฟู นิยมใช้ประกอบในพิธีมงคลต่างๆ ขนมเสน่ห์จันทร์ เชื่อว่าคำว่าเสน่ห์จันทร์ เป็นคำที่มีสิริมงคล ทำให้มีเสน่ห์ คนรัก คนหลง ดั่งผลจันทร์ จึงถูกนำมาใช้ประกอบในงานมงคลสมรส ขนมไทยมงคลเก้าอย่างนี้มีความสำคัญกับประเพณีและวัฒนธรรมไทยเป็นอย่างมาก ควรจะทำความรู้จักเพื่ออนุรักษ์ให้คงอยู่สืบไป